หนุ่มอีสานสวัสดีครับผม หนุ่มอีสานสวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิง สาครับหาเอียนครับมื้อนี้ วิถีอีสานครับผม หาอยู่หากินตามธรรมศาสตร์ไปแล้ว นี่ครับ อันนี้กำลังหาหูก่อนครับหาหูก่อน พอจะเห็นแล้วเขาก็สิมักเหงื่อใส่เหงื่อครับ สูตรนี้ดีบอกต่อครับ เสี้ยนกับเสี้ยนซิกใหม่ โอ้ เขาทาป้าเรือเลย อ่ะมาครับถึงขั้นตอนการหมักเหงื่อครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ สูตรวิธีมีอย่างแน่ครับนี่ รุดแล้ว
แกหยาก็จะทงอะไร
เป้าหมายก็เห็นหลายหู้อยู่ครับ ก็มาเบิ่งวิธีการ ส่วนผสมครับ สองอย่างเท่านั้นครับ มีไข่กับหมู เนื้อหมู
ตัวนี้แล้วเนาะ เฮ้ย
โอ้เฮ็ดไข่เหี่ย
บนมือไม่มือไม่
โอ้ นี่ครับ
นะคนงำงำ
อันนี้บ่แม่นเดี๋ยวไปเฮ็ดเนื้อย่างเด้อ สูตรนี้ดี รับรองว่า
เออลงเอาลงน้องมาเร็วไป
ลงเลย
ไปไปเอาเอาเงินไหม ต่อกัน
อ่ะ
ทำไม
มาถึงขั้นตอนครับ กำลังสิใส่เหงื่อห้อยเหงื่อครับนี่
อาจารย์จิหนูมา
ผู้หาพัวนี่ก็เปียกเบิดแล้วครับ
อ่ะครับเอาไปให้ผู้ใส่ข้างนี้ไปไหน
เดี๋ยวไปให้ผู้ใส่เพิ่นก่อนครับ อันนี้ว่าผู้ใส่เด้อ
เลยว่าจะหนีครับ
ผู้ใส่ผู้ใส่
หรือว่าเสียต้องต้องมา
ได้จักหล่ะ สาม ไว้
เนี่ยเบ็ดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิยักให้เดี๋ยวสิห้อยให้ดอก เบิ่งกันดีๆไกลๆจะๆ หน่วยทีมงานหนุ่มอีสานครับมื้อนี้ อีสานพาเลาะหนุ่มอีสานพาเลาะครับ หาเอียน
ตัวอย่างครับ
เออ คัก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  เบิ่งไกลๆจ้าๆครับ ไข่ไข่ มักสูตรเนื้อย่าง
พักใหม่ไหมงานยากครับ
เอ้า พอดีเลย ไงพอ
ไปครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆวิธีการใส่วิธีการแย่ใหม่ครับ มาต่อกันเลยครับพี่น้องนาหู้ครับรุ่นนาหู้ครับ
รู้ดีบ่ว่าดีฮะแล้วเห็ด
โอ้ยแนวกับเห็น ครับย้อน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 
ผู้รักวันนี้
ปลูกรักครับบัดนี้ กรุณารอสักครู่ ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ส่วนเซียนครับมันนี่เซียนมีกระมาสมทบอีกแรงหนึ่งหนึ่งแรงครับ เซียนเซียนเซียน จะหมานไม่หมานรอลุ้นครับ ปกติตามเคยใส่นี่ถาด้นบ่
บัว
ไม่เคยใช้อาผุนแล้วก็ปัญญาบ้างสิ
ก็ไปก็ใหม่นี่แหละไปใส่ไหนมาก่อน